กราฟมันเอนขวาเสมอไงมันจะอั้นมาทางซ้ายส่วนมาก peak ของความสูงภูเขาก็คือบางคนบอกอันนี้หนูเคยเรียนเราเรียกว่าโหมดค่ะตามใจนะคุณไม่ได้สอนสถิตินะนะ อาจารย์ชู ตกวิทยาศาสตร์มอต้นเดี๋ยวก็ speed เดี๋ยวก็ velocity หนูเคยเรียนอย่างแม่นยำว่า speed เป็น scalar velocity เป็นเวกเตอร์ไม่ต้องซีเรียสนะกูรู้นะโอเคไม่ต้องมา worry ตรงนั้นหรอกโอเคส่องกล้องดูนะครับดูก็คือตุ๊บป่องตุ๊บป่อง Golgi body วิ่งกลับมาที่เดิมได้ไม่ใช่เพราะผีหลอกเพราะเป็น Brownian motion เอางี้เอาเรื่องแก๊สเป็น main เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงทิศทางไม่แน่นอนแต่แก๊สจะวิ่งเป็นพาราโบลาหรือไฮเปอร์โบลาฉากไม่มีนะคะบางคนไปไอ้น่าจะมีนะพูดบอกเดี๋ยวฉันจะสาธิตให้เพื่อนดูไม่ได้พูดหยาบเอาว่าตดหน้าฉันโค้งเป็นรูปพาราโบลาอันนั้นเป็นไปไม่ได้นะตดของทุกคนก็ยังเป็นเส้นตรงค่ะบอกเลยเอางี้ สักคนหนึ่งแอบไปกินถั่วโกแก่มากระป๋องก็เริ่มตดอยู่หลังห้องอาจารย์ชูสลบเหมือดคาที่เลยอันนั้นเป็นไปไม่ได้แก๊สมันเคลื่อนที่เร็วก็จริงแต่ไม่ได้พูดหยาบนะตดออกมาลดยันมีลมพัดหรือเป่าพัดลมเข้าหน้าเพื่อนตดก็วนเวียนได้ลูกก้นหนูแล้วค่ะแล้วก็เป็นไปไหนหรอกกลิ่นก็ค่อยซีดไปเรื่อยๆคนเคยมีรุ่นพี่มาถามก็ถามบอกอาจารย์หนูอยากรู้จริงๆเลยผมอยากรู้มากเลยการตดที่เป็น effusion หรือเปล่าเขาบอกจะเป็น effusion คงไม่ใช่หนูว่าหนูเบ่งมันออกมาด้วยนะเขาหนูไม่ได้เจาะรูตูดหนูเฉยๆนะอันนี้ก็คือ เจาะกล่องตรงนี้ไม่ได้พูดหยาบนะนั่นจะไปคิดเว่อร์เวอร์นะคุณจะมานั่งถามแบบหยาบๆคล้ายๆว่าตดออกมาเนี่ย effusion หรือ diffusion คะเอาทฤษฎีพอ